ของดีของสวยน่าเล่นมาแล้วจ้า
นี่ฮะสายรถไฟห้ามพลาดฮะมากันทั้งหัวลำโพงเลย
โอ้โห <laughs>
<laughs> นี่งานตัวนี้นี่บอกเลยว่างานละเอียดนี่เป็นเหล็กด้วยอ่า
อืม ใช่ตูดมันเป็นแม่เหล็กเนาะ
ใช่ในหนึ่ง ในหนึ่งชุดนี่มีครบทุกสีเลย
รถแปดคันน่ะ
เรียกว่าซื้อทีเดียวไม่ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องนี้อีกละ
โอ้ รถแปดคันแล้วก็มีสี่โบกี
อ่ามี มีโบกี้ด้วย นี่มั้นดูดแรงมากเลยนะ
นี่กึบกึบ
จึ๊บนี่พอดูดนี่ลากได้หมดเลยสี่ห้าคันเนี่ย
ปึ๊บอ่า ไหลไหลแค่ใช้ปลายนิ้วไหลเองเนอะ
ชื่อ
เพราะมันดูดกันหมด
ใช่ ก็คือตามท้องเรื่องเลยที่จะต้องแบบต่อกันได้หลาย ๆอัน
อืม ใช่
นี่จะบอกว่ารางมันกว้างเท่านี้ห้าสิบเซนนี่
ติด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 
นี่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 ตามเนื้อนี่อ่า
ติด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 มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
มันยาวห้าสิบเซนและกว้างยี่สิบห้าเซนนี่ คือในหนึ่งชุดนี้ได้ไปตามนี้เลยหมดเลย ไม่ต้องมาซื้อเพิ่มแล้วอ่านี่
อืม อืม
ดีอ่ะ
สวยอะ จริงๆอะเขาขายกันคันหนึ่งก็หลายบาทแล้วเนอะ อันนี้ได้ทั้งเซตเลยอะ เซตใหญ่นะ
ขายเป็นเซตไปเลยจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
เออน่าเล่นหายากด้วยเขาบอก
อ่า